โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม Master Tha Namphu อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ที่ Namphu เข้า map Minecraft เนี่ย มาเพราะอะไรวันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับรีวิวบ้านแสนสุขหรือบ้านทิพย์ของ Master Tha Namphu นั่นเองนะครับซึ่ง เวลาที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยมันก็นานพอสมควรเลยนะครับ เอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ เราจะมารีวิวบ้านทั้งข้างในและข้างนอกกันนะครับก่อนที่จะ ไปรีวิวก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Master Tha Namphu ด้วยนะครับโอเค ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็การซับนะครับ โอเค เปลี่ยนมุมมองแล้วตรงนี้ก็คือ Namphu's House ก็คือบ้านของ Namphu นี่แหละครับ Begin Building ก็ อะไรวะวันที่18สิงหาโอ้อันนั้นก็ปีที่แล้วนะ2021สร้างเสร็จครั้งแรกเมื่อวันที่25กันยายน2021โอ้อันนี้ก็ใช้เดือนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วก็คือเสร็จตั้งนานละอันนี้คือมาแก้ไขต่อตั้งแต่ วันที่25พฤศจิกาจนถึง เสร็จล่าสุดก็วันที่13มกรานะโอเค อันนี้คือทะเบียนบ้านโอ้46/2มาจากไหนอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินแล้วข้างๆทางเดินโอ้ย อะไรวะเออใช่ มันก็จะมีประตูตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยแหละ ซุ้มที่นั่งที่พักผ่อนหรือที่ถ่ายรูปประมาณนั้นครับอุ้ยตรงนี้มีชิงช้าด้วยอุ้ย แบบนี้ก็ถือว่าวิวสวยสวยเหมือนกันนะเนี่ย โหน่านั่งอ่ะก็อยากให้มีในชีวิตจริงอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะโรงรถ ซึ่งโรงรถของน้องผู้ก็จะเป็นรถซาเล้งเนาะ ไม่ใช่รถไอติมละ ไม่ได้ขายไอติมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มันก็แค่เป็นต้นไม้ที่ประดับไว้หน้าบ้านเฉยๆนะ อันนี้ก็ใช้ไอเดียของน้องผู้เองนะ ใช้ไอเดียจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดู ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะ ใช่เลยสระน้ำ ซึ่งก็ไม่มีรอยการแก้ไขอะไรใดๆอันนี้คงเดิม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะนั่งกินข้าวนะครับหรือที่สาธารณะนี่แหละครับ เผื่อมีงานร่วมงานอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่นอนพักผ่อนเนาะ เอาไว้ดูริมสระน้ำโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวเนี่ยแหละครับเอาไว้ประดับประดานะ ไว้ประดิษฐ์เนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทดลองวิทยาศาสตร์นะ อันนี้ก็จะมีแร่บ้าง มีไฟฟ้าบ้างนั่นแหละครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องนี้ได้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะ โอ้มีขวดมีแลบอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ โอ้ย อยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไร โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอดูดาว ใช่เลยครับ หอดูดาว โอเค ลงจากนี่มา ที่นี่ อันนี้ก็คือเครนหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าปั้นจันนะ ปั้นจันเอาไว้ยกของที่อยู่ที่สูงนั่นแหละครับ โอ้ แล้วทีนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ก็คืออะไรวะ ทางน้ำแล้วก็แหล่งพลังงาน หรือไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำเอาไว้ใช้ในการอุปโภคแล้วก็บริโภคนะอยากรู้ว่าในนี้มีอะไรก็มีน้ำสิครับ จะให้มีอะไรมีลาวาอยู่ในถังแล้วก็เอามาดื่มเหรอ โอเค เปิดแล้ว โอเค แล้วค่อยซ่อมโดยการใส่ประตูเนาะ ใส่ประตูบาน โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่ Namphu ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ตกแต่งประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาลี หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าวีทเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นบีทรูท อันนี้บีทรูทครับ นี่ก็จะเป็นมันฝรั่ง potato อันนี้จะเป็นแครอท โอเค อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำเนี่ยแหละครับ แหล่งน้ำปล่อยให้มันไหลไปไหลมานะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีเบอร์รี่2อย่างก็คือเบอร์รี่หวานแล้วก็เบอร์รี่ส้มหรือเบอร์รี่เรืองแสงเนี่ยแหละครับ <coughs> แล้วตรงนี้ยังมีอีกคือโกโก้ อุ้ย ข้างบนไอ้ดอกสีชมพูมันก็คือดอกสปอร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือสีเขียวเรียกว่าแตงโม เออใช่ แตงโม อันนี้ก็ต้นของมันอยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีฟักทองด้วยนะ อ่ะ มาถึงตรงนี้ อันนี้คือไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อย อุ้ย อันนี้ก็คือหมีแพนด้านะ มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านเนาะ เอาไว้เลี้ยงเขาในบ้านเนาะ โอเค มาสู่ อุ้ย จะลงไปน้ำทำไมวะ อ๋อ แค่ไปดูเฉยๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม หรือถ้าเป็นฟาร์มข้างๆบ้านก็เรียกว่ามินิฟาร์ม อันนี้ก็จะมีวัวหมูแล้วก็แกะเนาะ อันนี้ เออ ใช่ไก่ อันนี้ก็จะเป็นฟาง บล็อกฟางนั่นแหละอันนี้ไก่อุ้ยโอ้ได้ไข่หลายใบจริงๆนะเนี่ยครับถ้าเป็นชีวิตจริงถ้าผลิตไข่มาเยอะกว่านี้ก็ โอ้สบาย อันนี้ก็จะเป็นโอ้อันนี้ก็บล็อกฟาง แล้วที่นี่ก็คือบ่อน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาแล้วก็ตักน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้ประมาณนี้ครับ โอ้ อันนี้มาส่วนของกีฬาและการออกกำลังกาย ในนี้ก็จะ มันคือสนามฟุตบอลแล้วก็เครื่องออกกำลังกายและอีกอย่างหนึ่งมันก็มีบาสเกตบอลอันนี้ มันก็เป็นตะกร้าของมันนั่นแหละโอ้ต่อมาอันนี้คือที่นั่งสำหรับการประชุมเนาะ หรือถ้านั่งคุยกันเฉยๆก็ มารวมตัวกันตรงเนี้ย อุ้ยอันนี้สวนประดิษฐ์เนาะ สวนประดิษฐ์อุ้ยมียอดมีอันนี้ด้วยว่ะยอดหินดริปสโตนใช่ <coughs> ต้นนี้เห็นไหมต้นชวนชมเนาะ โอ้โหมีดอกโทเทมด้วย แล้วในสวนประดิษฐ์ที่นี่ก็คือน้ำพุนะครับมันคือน้ำพุหรือ อันนี้คือหน้าบ้าน แล้วข้างบนที่บ้านมันก็จะมีหลังคาแล้วก็มีป้ายติดแล้วก็มีเสาธง โอเค วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เราจะไปดูภายในบ้านกันเลยนะครับว่าภายในบ้านนะครับมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นพรมสีเขียวอะไรวะเขียวครามแล้วก็ฟ้าเนาะ ไปดูในห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องอเนกประสงค์ อุ้ยตรงนี้มีไลบรารีอันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของเนาะ ชั้นเก็บของอันนี้ก็แต่งด้วยความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะ โหมีโซฟาสีแดงด้วย โอเคปะ ก่อนจะไปดูห้อง ข้างบน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อะไรวะห้องครัวใช่ห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอันนี้ร่วมนะ ร่วมอุ้ยเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้เนี่ยแต่ว่า ประดับประดิษฐ์ของแบบ ให้มันดูดีขึ้นน่ะใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวอันนี้ตู้เย็นอันนี้เตาเผาเตาอบ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานอันนี้อะไรวะมันคือบาเรลเอาไว้เก็บของอะไรครับเอาไว้เก็บเครื่องปรุงเนาะ โอเค ไม่มีอะไรมากในห้องครัวโอเคออกจากห้องครัวแล้วก็มาบนบ้านกันดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะ โอ้ มันมี2เตียงขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งห้องนอน ซึ่งบ้าน Namphu ก็จะมีแค่1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องนอน แบบนี้ก็อยู่ง่ายอะเนาะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนหน้าบ้านเนาะ เออไม่ใช่หน้าบ้านสิ อันนั้นก็แค่หน้าห้องนอน ใช่ ใช่เลย <coughs> โอเค มาถึงตรงนี้บ้าง ห้องอาบน้ำ มันจะมีอ่างอาบน้ำ อ่างแปรงฟัน ใช่ แล้วในนี้ก็จะมี ใช่ ห้องสุขา มีกระดาษทิชชู่ มีอ่างเอย อันนี้ก็โถส้วมเนาะ โถสุขภัณฑ์เนี่ยแหละครับ ชื่อทางการของมันนะ ชื่อที่สุภาพหน่อย อันนี้อ่างอาบน้ำ มีผ้าขนหนูด้วย โอเค ใกล้จะมาถึง ห้องสุดท้ายแล้วนะ เนี่ยแหละครับ ห้องสุดท้าย ตรงนี้ก็จะไป ในนี้ก็จะมี ตะกร้าเอย ราวเอย เครื่องซักผ้า ใช่ เครื่องซักผ้าเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นหีบเก็บของ โอเค <coughs> อันนี้ก็แค่เป็นราวตากผ้าเนาะ เนี่ย โอเค จะออกจากบ้านแล้ว อุ้ย ตรงนี้ยังไม่หมดครับ อันนี้ก็คือเสาธงเนี่ยแหละครับ เสาธง <coughs> โอเค ตรวจดูความเรียบร้อยเนาะ โอเค ออกจากบ้านแล้ว โอเค ทั้งหมดนี้ก็รีวิวมาหมดแล้วนะครับผม
รีวิวบ้านทั้งหมดนี้ ให้คะแนนกี่คะแนนครับ โอ้ ซึ่งจริงๆแล้วก็สร้างเสร็จมาเกือบเดือนแล้วล่ะ แต่ตอนนี้คือสร้างเสร็จแล้วก็นำมาเก็บไว้ พอเก็บไว้ ก็มาแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปมาถ่ายรีวิวเนี่ยแหละครับ หวังว่าชีวิตจริงคงจะเป็นแบบนี้นะ คงอยากจะได้แบบเนี้ยแหละครับ ซึ่งถ้าคุณคิดว่ารีวิวไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ที่นี่คือก็อยากให้คะแนน ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ มาดูการรีวิวแล้วก็ให้คะแนนครับ โอเค ใกล้จะจบคลิปแล้วล่ะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะ หรือถ้าชอบดูเนื้อหาเกี่ยวกับช่อง Master Tha Namphu ก็ กด Subscribe นะ Subscribe แล้วก็กระดิ่งเนาะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายบาย บายบาย Hello just say bye bye.